สวัสดีค่ะ อ้อยอิงเขานะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูไข่พะโล้นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ไก่นะคะ วันนี้ 13 ฟองนะคะ แต่ถ้าใครมีไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดเขาจะแข็งดีค่ะ อร่อย จะมีนี่นะคะ 3 เกลอนะคะ มีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็นี่นะคะพริกไทยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือจะมีหอมแดงค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรโบราณนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ เต้าหู้นี้เป็นเต้าหู้แข็งที่เรานำไปทอดแล้วนะคะ หั่นท่อนประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไม้พะโล้ที่เรานำไปคั่วเรียบร้อยเพื่อความหอมนะคะ อันนี้จะมีผงปรุงรส มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำมันหอย ผงพะโล้ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส เกลือ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักชีนะคะสำหรับไว้โรยหน้าเวลาที่เราทำเสร็จนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรานำเครื่องสามเกลอของเราไปโขลกก่อนนะคะ พร้อมทั้งหอมแดงนะคะ ใส่พริกไทยไปช้อนหนึ่งนะคะ ขอโขลกเครื่องก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปผัด รากผักชีนี้ประมาณ 20 รากได้นะคะ คือใส่เครื่องแน่นๆเยอะๆค่ะ เขาจะอร่อย คุณยายสอนไว้เสมอเลยค่ะ ว่าเวลาเราทำกับข้าวเนี้ยเครื่องเนี้ยเราไม่ควรห่วงเครื่องนะคะ ใส่เครื่องไปเลยค่ะแน่นๆ ใช้กระเทียมไทยนะคะ 4 หัวนะคะ วันนี้ ตามด้วยนี่นะคะ หอมแดงนะคะ เคล็ดลับความอร่อย จะมีคุณป้าเคยบอกไว้อะค่ะ เราก็เอ๊ะเขาเอาไข่พะโล้มาฝากเรา เราก็ถามว่าทำไมอร่อยจังคุณป้า ป้าก็บอกว่าอยากรู้ไหมว่ามีอะไร นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของสูตรนี้ เรียบร้อยนะคะ เครื่องของเรานี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เครื่องที่เราโขลกเมื่อสักครู่อะค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ ความหอมเข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำเครื่องพะโล้ลงไปผัดเลยค่ะ หอมหอม ทีนี้ตามน้ำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณ 5 ช้อนนะคะ เกลือ 1 ช้อน ซอสปรุงรส 4 ช้อน น้ำมันหอย 2 ช้อนนะคะ พะโล้นี่เราต้องปรุงเครื่องจัดๆอะค่ะ เขาถึงจะอร่อย ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนนะคะ ปรุงรสครึ่งช้อน ทีนี้เราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายดีก่อนนะคะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ เติมน้ำตาลไปอีกช้อนหนึ่งค่ะ รสชาติได้แล้วนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เครื่องเขาเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เรานำไข่ ลงมาคลุกเลยค่ะ การที่จะทำขายนะคะ จะต้องเอาไข่เนี่ยไปคลุกกับซีอิ๊วดำก่อนนะคะ เขาถึงจะติดดีนะคะ แต่อันนี้เรามีเวลาเคี่ยวค่ะ เคี่ยวเตาถ่านแล้วก็จะทำประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนใส่หม้อก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องพะโล้ที่เราคั่วนะคะ แล้วก็นำมาห่อในผ้าขาวบางนะคะ เพราะว่ากันเขาไปทิ่มไข่แตกอะค่ะ ต้องห่อผ้าขาวบาง นี้นำเครื่องทั้งหมดที่เราทำลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้เลยนะคะ แล้วเราจะเคี่ยวเขาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อให้น้ำมันงวดๆนะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ดูนะคะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่พะโล้ของเรา หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ พร้อม